โอเค ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Roblox เราจะมาเล่นเกมหลบหลีกหรือว่า Evade นั่นเอง ตอนนี้กำลังโหลดอยู่ โอเคไหมทุกคนท่านผู้ชม กำลังโหลดอยู่นะท่านผู้ชม โอเค เราเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อย เรากำลังจะวิ่งหนี Next Bot ซึ่งตอนนี้เหลือเวลาอีก 21 วิ กำลังจะไววิ่งไป สร้าง เกราะป้องกัน ไม่ให้ Next Bot เข้ามา ผมจะติด 3 อัน 1หน้าประตู 1อีก 1ทางขึ้นบันไดแล้วก็ทางขึ้นบันไดแล้วก็ ทางขึ้นบันได ตรงขึ้นบันไดมาเสร็จ กำลังจะลงไปเรียกให้ Next Bot มา Next Bot มาแล้วมาแล้ว เพื่อนตายเพื่อนตายโอ้ มายัง Next Bot ยัง เดี๋ยวกำลังจะลงไปดู Next Bot ให้เพื่อนยืนอยู่
Times the detail.
อ่ะ Next Bot มา Next Bot มา Next Bot มา พังมายังพังมายังพังมาแล้ว หนีเร็วหนีเร็วเขายังไม่มาเขาไป ด้านล่างเรา กระโดดเอ๊ะเอ๊ะติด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  เลือดตกเฮ้ย Next Bot วิ่ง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  กำลังจะวิ่งเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาเพื่อน Next Bot มาแล้วเพื่อน
Times the detail.
Next Bot มาอีกตัวช่วยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาเพื่อนตายยัง
Times the detail. Times the detail.
ตาย มาให้เพื่อนมาช่วย เพื่อนเพื่อนช่วยด้วย
16 times the detail.
Next Bot มา Next Bot มา
16 times the detail.
ขอบคุณที่ช่วย
16 times the detail. 16.
วิ่งวิ่งไป ตอนนี้ประตู ตอนนี้เรากำลังจะสร้าง ตัวโคลน ไปแล้วไปแล้ว แต่มันยังไม่มา
16 times the detail.
Next bot next bot มามามาเอา
16 times the detail.
เฮ้ยเอ้ย มาแล้ว มาแล้ว next boss next boss วิ่งวิ่งวิ่งกระโดดอึตก
16 times the detail.
ตอนนี้กำลังวิ่งไปหา next bot next bot วิ่งผ่านอย่างเฉียวเฉียว next bot อยู่ข้างขวา อ้าว next bot หายไปไหนน่ะ อ้าวเพื่อนมันอยู่ตรงนี้ได้ไงเมื่อกี้เห็นเพื่อนตาย ถือว่าตาแวว
I look like a monster.
เสร็จทุกคน โอเค ตอนนี้มันติดกับดัก ไปไปไปตัวเราตาย วิ่งวิ่งวิ่ง ดูแล้วเหมือนจะตายไปครั้งหนึ่ง เราจะเล่นทั้งหมด2ครั้ง โอเคจบแล้ว ผมอยู่ได้2นาที39วิ เลเวลไม่ใช่ ผมจำไม่ได้ว่ามันคืออะไรเมื่อกี้ แต่ผมเลเวล57รอเวลาอีก16วิ มืดมาก มองแทบไม่เห็น โอเค เปิดไฟ ไปดูดิว่า เอ้าทำไมตอนนี้สว่าง Nextbot เริ่มมาแล้ว มองแทบไม่เห็นเลย เรากำลังจะไปมุดท่อ กำลังดู Nextbot อยู่ว่ามาไหม ลงท่อ ฟิว ตอนนี้เรากำลังเดินไปเก็บ คอยก็คือเหรียญ Nextbot ยังไม่มา คลาน กระโดด เฮ้ยทำไมตรงนี้ไปไม่ได้ ผมไม่สามารถไปได้ อ๋อ ประตูมันปิด กำลังวิ่งไป สไลด์ ลุกขึ้น สไลด์ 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 ไป ชน ใช้สลิงพาตัวเองไปเวลาหนีสปอตแต่ตอนนี้ไม่ให้หนีสปอตเพราะว่าจะให้ท่านผู้ชมดูว่ามันใช้งานยังไง ตอนนี้เรากำลังวิ่งไป เป็น next spot มา spot next spot อยู่ทางด้านหลังเรา เราเจอเพื่อน รีบชุบรีบชุบ ไปไป next spot มาตาย รอบนี้เป็นเกมถัดไปเราตายไปหนึ่งครั้งเฮ้ยเพื่อนช่วย next spot มา ตอนนี้มีเพื่อนผมทักมาด้วย เพราะว่าผมทำช็อตไป
See, I believe that if I see it in my heart,
เพื่อนหนีแล้ว next spot เข้ามาได้ไง มันติดอยู่ เพราะว่าผมติดตามเพื่อนผมแล้วเพื่อนผมก็ติดตามผม แล้วเพื่อนผมก็บอกว่า ไอภูมิ เขามีช่อง YouTube ด้วย ชื่อช่อง PHUMYT ไม่มี space เรากำลังมองด้านล่างว่ามี spot ไหม เพื่อนเร็ว ที่จริงตัวผมไม่ใช่แบบนี้ ตอนนี้กำลังวิ่งลงไปเก็บกล่อง ไม่ใช่วิ่งไปดิ วิ่งอยู่ด้านบนนี่แหละ next spot อยู่ตรงนั้น ติดบั๊กก่อนนะ next spot ขึ้นมาแล้ว ฟิว ตอนนี้เกมใกล้จะจบยัง จบแล้ว โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ